เฮ้ย เฮ้ยฮึบฮึบ ในที่สุดเรากลับมาถึงบ้านแสนสุขของเราแล้วว้าว เราลืม save เตียงไงรอบก่อนนะเหลือเชื่อน้องหมายังอยู่เหมือนเดิมเลยว่ะ เพิ่มเติมคือมีมาอีกตัว วันนี้เราจะทำการออกผจญภัยกันต่อนะครับ ก่อนหน้านั้น เราจะย้ายบ้านว่ะ อันนี้ของผมไปเก็บมาแล้วนะเมื่อกี้ที่ผมตายเมื่อ part ที่แล้ว เราจะทำการย้ายบ้านครับผมหีบเอาไว้นี่แหละพวกนี้เดี๋ยวไปหาค้ามาใหม่โอเคเดี๋ยวเราจะ เอาทอสไปด้วยเผื่อมันมืดเรามีของทุกอย่าง ที่คุณต้องการ ยกเว้นเราทำไม่เป็น บ้านอะ เดินไปนิดเดียวเราเจอแล้วเหรอ ทุ่งซากุระ เจอต้นซากุระต้องทำยังไงครับท่านผู้ชม ว่าแต่ ต้นซากุระนี้เราเอาไปปลูกได้นะแต่ว่า เดี๋ยวเราไม่ได้ถอนในต้น ที่อยู่ที่บ้านเก่ามา3ต้นนั้นน่ะ เราต้องหาต้นกล้าแถวนี้ครับ ทำไมมีเสียง skeleton อยู่แถวนี้วะท่านผู้ชม ทำไมถึงมีเสียงพวกนั้นอยู่ ไม่น่าลงไปอ่ะจริง ไปครับเราจะไปตามเส้นทางของเราต่อ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คือหมู่บ้านที่มีประชากรอยู่มากมาย เพื่อที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับพวกเขานะครับเพื่อที่เราจะยึดบ้านเขาเป็นของเรา <laughs> ฟักทองเหรอ โอ้ pumpkins เพียบเลย เพียบเลยเหมาหมดเลยนะครับผม เหมาหมดเลยนะครับใครเป็นเจ้าของครับ ถึงคุณจะมีเจ้าของผมก็ไม่หวั่นเอาหมด ไอ้นี่คืออะไร โอ้โหชาตินี้ของคุณไปแตกอะ เราว่าเราขุดมาทำอุปกรณ์หินให้ครบก่อนนะ น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผม เราขอโต๊ะ ลืมโต๊ะครับลงอย่างเดียวลืมขึ้น เอาไม้มาก่อน เราต้องการโต๊ะครับ แล้วอยู่แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่จับไม่ได้ ว่าแต่น้องพึ่งทำอะไรวะเนี่ยบินไปบินมาไม่ทำอะไรเลย เราก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะยังไม่เจออะไรเลยเหรอครับมีแต่ป่าเนี่ย เกมนี้มีแต่ป่าเลย หรือว่าเราต้องไปดูภาพมุมสูงครับเดี๋ยวเราขึ้นภูเขากันนะ มันจะมีภูเขาให้ขึ้นไหมเนี่ย อ้าว มาเจอกับความเวิ้งว้างไกลโพ้นอีกแล้ว ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ วัด ทำไมมีรอยแยก อันสวยงามอยู่ตรงนี้ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ ว้าวมีแสงสว่างตรงนี้เราโผล่ขึ้นไปเจอกับ นึกว่าทุ่งดอกลาเวนเดอร์ แป๊บนึงนะทำไมมันขึ้นไม่ได้ ผมต้องขึ้นไปข้างบนก่อน ฮึบโอเค ไอ้นั่นอะไรอ่ะ ป่าไม้ขาวอ่ะมันตีปลา ตีได้ปะเนี่ย เอาตีได้ ได้อะไรอ่ะ ปลาทูอ่ะไอ้ต้น เหมือนหญ้าทะเลนี่มันต้นอะไรอ่ะ มันคือ เคฟ ไอ เหมือนสาหร่ายอย่างเงี้ยเหรอ เราตัดไปได้เยอะกว่านี้ปะเรากวาดลานตรงนี้เลยเนี่ย บุ้ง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  โอ้เพียบเลยดูดิ อร่อยเหาะเลยคราวนี้ เก็บครับเก็บเลยดีแล้วมันลอยขึ้นมาข้างบน ใต้ทะเลมีอะไรบ้างอ่ะไอ้นี่อะไรอ่ะ มันคือ เครดินเหนียว อยากข้ามทะเลไกลโพ้นอะทุกคน เพราะว่ามันทำได้เว้ย เรา เดี๋ยวนะอันดับแรกเรา หาสิ่งที่เรียกว่าของกินกันไหม เราไม่อยากกินของดิบอะรู้สึกว่าของสุกมันเพิ่มเยอะกว่าครับ ที่พักอาศัยแบบชั่วคราว ไปขุดมาตรงนี้แหละ เราต้องวางเตียงก่อนนะครับเพื่อที่จะเราจะ save ไว้นะฮะ จะได้ respawn ตรงนี้เดี๋ยวไปเดินไกลอีกเจริญเลย เริ่มไม่ใช่ new player แล้วเว้ยเราเป็น normal player เราเก็บไม้ไว้สักส่วนหนึ่งไว้ทำอุปกรณ์นะครับ เตานี้เราไว้ทำถ่านครับส่วนอีกเตาหนึ่งนี่ไง เราจะทำเตาเดียวงกทำไมวะทำมันสองเตาเลย ได้ก้อนถ่านมาเยอะแล้ววะ เราแบ่งครึ่งหนึ่งไปใส่ข้างบน เป็นไง เราขึ้นไปตัดไม้ข้างบนก่อนดีกว่าครับ เราน่าจะได้ไม้มาพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป ทำประตูก่อน ประตูต้องใช้6อัน ปาด โอเค แล้วก็วาง แบบนี้นี่ไง โอ้โห easy เนื้อเสร็จแล้ว ย่าง ไอ้นี้ต่อ โอเคครับหลังจากที่เรานอนเตียงไปแล้วนะตอนนี้เช้าแล้วครับผม ได้เวลาออกผจญภัยสู่โลกกว้างอันไกลโพ้นแล้ว เราได้ก้อนถ่านมาเยอะแล้วนะ เก็บไม้ไว้ใช้ด้วยดีกว่า พอละ โอเค ตรงนี้ก็เอาไว้นี่แหละ เอาไปแค่เตียงพอ แล้วเจอกันบ้านอันแสนสุขของฉัน เก็บทอสคืน โคตรงกอ่ะ งกขนาดไหนอ่ะ เก็บทอสคืนนะครับ ว่าแต่มันทำเรือไงวะ เราน่าจะมีเรือให้ใช้นะ แต่รู้สึกว่าเราจะไม้ไม่พอหรือเปล่า เราลองเอามาทำสัก20ก่อน อ่ะ เห็นไหม ของมันเพิ่มขึ้นมาครับ แต่ว่าเราอยากนี่ไง โอ๊กโบ๊ท อ๋อ ทำเป็นตัวยู วาง <gasps> เฮ้หมู น่องหมู โอ้ จะซูมทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ อะไร น้องเต่า น้องเต่า ขี่เต่าได้ไหม อ้าว เดี๋ยว ทำไมน้องเต่าโปร่งขนาดนั้น น้องเต่า ทำไมถึงมีน้องเต่าอยู่แถวนี้ ผมอยากได้น้องเต่าเป็นเพื่อนจังเลย แต่ว่า ถ้าเราไม่ไปไหนเราก็จะไม่ได้ไปไหน โอเคนั่นแหละ เอางงกันสิ งงกันดิ ขนาดคนพูดยังงงเลย เดี๋ยวอะไรอ่ะ มันมีแง่งอยู่กลางน้ำด้วยอ่ะ อ๋อ มันเป็นเนินดินขึ้นมานะ เนินทราย เราควรกด F5 แล้ว อย่างนี้ปะ เออ มันจะได้ดูโลกกว้างใหญ่แล้วเจอ <gasps> dolphin น้อง dolphin ทำไมน้อง dolphin ไม่ตามเรามา เราเจอสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราเจอสิ่งที่เราต้องการแล้วครับ ก็คือหมู่บ้าน เราต้องการผู้คน สวยมากเลย จอดเรือ มีใครอยู่ไหมครับ โอ้โห บ้านหลังเดียวกระจุกอะไรกันตั้ง4ตัว ว่าไงพวก นายเป็นใครเหรอ พี่เบิ้ม เหมือนโกเลมเลยอะ นายในโกเลม เราต้องการสิ่งที่เรียกว่า ทางไปต่อ คุณมีให้เราไหมครับ มองอะถาม ก็ไม่น่าไปสะกิดพี่แก ประภาคารอันนี้มันน่าสงสัยจริงๆเลยนะ อาจจะมีของก็ได้นะ เราเข้ามา อะไรไอพ่อมดอ่ะ นี่มันแท่นอะไรอ่ะ ออกไปดูดิ ออกไปดูดิ เร็ว มีคนอยู่ข้างนอก เชื่อเรา ข้างหลังนายอ่ะ ไม่สนละต่อหน้านี่นะ หายไปไหนอ่ะ เราต้องการ ขโมย ABC อยู่ เอาบ้านหลังนี้แล้วกันนะ อ่ะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแสนสุขของเรา เราจะติดป้ายประกาศไว้ด้วยว่านี่คือบ้านของเรานะครับ เอาออกไปเลย เกะกะ เราต้องการวางสิ่งที่เรียกว่ากล่องคราฟก่อนเลยครับอันดับแรก จัดไป แล้วเราก็ทำเตาใช่เราต้องมีที่ย่างอาหาร ไว้ตรงไหนดี มุมนี้แล้วกัน เราต้องทำหีบเก็บของด้วยนะ หีบเก็บของ นี่ไง เรา บ้านฉัน เราต้องย้ายกล่องคราฟครับท่านผู้ชม ผมว่า ผมเคยเห็นบางอย่างที่มันทำแบบนี้แล้วก็ แบบนี้โอ้โหอย่างใหญ่ กล่องเบิ้มโอ้โหใส่ของได้แบบ10 ล้านกว่าเราจะทำแบบว่าของหินนะครับวันนี้เราจะไป เก็บของเราขอไม้คืนก่อนแล้วกันนะ แถวนี้วิวสวยมากเลย เราจะไปหาตรงไหนตรงนู้นน่าจะดีกว่า หินน่าจะเยอะมากๆมีเสียงตัวอะไรข้างล่างด้วยอีกแล้วครับ งั้นเรายังไม่ลงไปแล้วกันนะเราขุดตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรากลับไปทำก่อนเดี๋ยวเรามีของครบเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะบุกลงไปใต้ดิน อยากรู้ว่าใต้ดินมีอะไร เราได้หินสักพักแล้วเราก็ทำไว้เลยดีกว่า เพราะเราขุดหินด้วย ไอ้ pickaxe หินนี่แล้วมันจะขุดได้โคตรเร็วอันนี้อะไรอ่ะ เป็นก้อนทองแดง เราจะเอากี่ก้อนวะเนี่ย ขุดมาจนแบบว่าจะเป็นโพรงเป็นบ้านแล้วเนี่ย ผมนั้นได้หินมาเพียบแล้วขุดมาเจอกับแสงสว่างนี่มันสวงสวรรค์ชัดๆสวงสวรรค์ชั้นบนกว่าเมื่อกี้นิดนึง ว่าแต่ทำไมทรายมันไม่ถล่มลงมาวะ เนี่ย จริงเหรอ เหลือเชื่อ <laughs> ไอเราก็ไม่น่าซนน่ะเกือบโดนทรายทับตายแล้วมั้ยล่ะ กินเร็วเน้น fast track ไปก่อนแต่ขึ้นโคตรน้อย อยากได้น้ำผึ้งอ่ะ ทำไงอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โหน้องลงน้ำไม่ได้ดูดีโหเอ้ยไม่เห็นตึงเลย ว้ายอย่าทำมาเนี่ย ไม่น่าไปยุ่งกับมันเลย เกือบตายว่าผึ้งตอดหัว เฮ้ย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 มันมาตัวอะไรอ่ะเฮ้ยพี่ดำพี่มืดโอ้ยพี่มืดตี มันตีแรงจังวะ เฮ้ยกระเด็นเอาเลยเล่นมันเล่นมัน สวย อะไรอ่ะ Ender Pearl อันอย่างวะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร อันนี้คือเชือกใช่ไหม แล้วเรานี่ไง เราลากคอได้อย่างนี้เหรอเอาเหรอ อย่าบอกว่าเจ้าของมันอยู่นี่นะ เราขอไอ้สองตัวนี้แล้วกัน <laughs> ขโมยมันต่อหน้านี่แหละ ผูกไว้กับเสาเนี่ยแกเป็นของฉันแล้วใช่ไหมครับคุณเจ้านาย คุณเป็นใครเหรอครับกดดูสิอะไรอ่ะ อ๋อเป็นพ่อค้าเหรอ คุณพ่อค้าคุณลากลามะมาแล้วคุณก็ทิ้งลามะนะ เฮ้ยเพื่อนลามะของนายอ่ะ ฉันขอนะ เรามาดูตะวันลับขอบฟ้าก่อนที่เราจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับผมมีใครมาทักทายข้างๆวะ ว่าไงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเราพาน้องมาเจอหมู่บ้าน NPC แล้วนะ ถ้ามีผลประกอบการดีเดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรโปรดติดตามชมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ